มาแล้วครับ ตัวอะไรครับ
นี่
มาเลยครับ
นี่
มาเลยครับ
ผลงานของไต่นะครับ
อะไรครับ
ไต่แอร์
เรืออะไรครับ
กาวันโบทนะ
กาวันโมครับ
โอเคครับผมครับขอบคุณมากครับ
กาวันโบทนะครับอะไรครับอะไรครับ
โอ้บสาม ซาซาจอย
พันไต่นี่บิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเลยวันนี้
อืม
อัลฮัมดุลิลละห์
โอ้โหบัลลัมเลย
หายากก็เจอ
ก็ฮะ
ไม่ให้แล้วครับ
อืม ผักก็มานะ โอ้กาซะดู
เอาไม่กดเยี่ยวงานนี่ต้องงตังเงี้ย
อันดลา
เยี่ยวงตังเงี้ย
สาวเอ้ย อือหือ
Kasim เยี่ยวตังกาซิม
ยูฮู
ยูฮู
โอ้โห
ไอ้โย
ดูดูคันแบบคันแบบ
เฮ้ยไอ้โยไม่ได้ทำอะไรที่เมื่อกี้
โอ้ โห โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่
แล้วมึงว่าคันมึงมึงได้เหรอ
โอ้
ไอ้มั่นใจให้
โอ้ดูคันดูคันโอ้โหยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเบื่อนี่
โอ้โห
เอาสัมภาษณ์หนะครับ
โอ้โห
เรือใครครับ
สัมภาษณ์หน่อย
เรือเรือไปแอร์ครับ
ชื่อชื่อเรือชื่อเรือ
ที่เรือกาวันโมครับ
แอนตาซินแอนตาซิน
นึกว่าติดกองแล้ว
อ่าดูนะครับ
Eh, jangan wasak lagi nak uyang mula.
ดูนะครับนี่นอกรัง อ่าแตนแตน
มีแต่ปลาเล็ก
นี่ในรังครับเต็มรัง
ๆมากับใครครับ ครับ ขอบคุณครับ
ไอเอ คืนนี้มาค้างคืนกลางทะเล เราอยู่กันสองลำนะครับ กลางทะเล นี่ครับบรรยากาศ ยามค่ำคืน กระลำวานครับ โอ้โห มาแข่งเรือครับ
มาใครครับ
โอ้โห ตะวันโบ๊ทตะวันโบ๊ทครับ ยอดครับผม สุดยอด
คนนี้เครียดอยู่ครับยังไม่ได้ปลาครับ ไม่อยากมองเลยใช่ไหม
อ้าว สอง
โอ้โห แห่งเบอร์เกอร์ปัตตานีครับ
สาม
วันนี้น็อกน็อกน็อก
บัดดี้บัดดี้ สี่
แต่ว่าเมื่อคืนหลับปุ๋ยเลยไม่ไม่ตื่นเลย
ห้า
ครับ
บูอามาตูตูนี้
อืมเกือบเต็มเลยครับ
หก
โอ้ไซส์สวยๆครับ
ล้างแข้งก่อนนิดนึง
ไซส์สวยๆครับ โอ้ปลาอะไรวะ ยกหน่อยยกหน่อย
เฮ้ยปลาดอนี่
กี่ตัวแล้ว
แปด
แปด โอ้ ฝีมือใครครับฝีมือใครครับ
เก้า
สิบ ไซส์ปลาจางเลยครับ โอ้โหไซส์สวยนั่นเลย ตะหัวตะหัว อินทรียังเหลือก็เนี่ยสิบเอ็ดใช่ไหม อินทรีสิบเอ็ดอ่า ไอ้สัตว์น้อยไอ้สัตว์น้อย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  ไอ้สัตว์ก็มา ไอ้เต๋าไอ้เต๋าสวยๆเลย ไอ้เต๋าไอ้เต๋าไอ้เต๋า อันจ้อ จ้อข้างปลาเปลี่ยนเป็นอันจ้อแล้วไม่ได้ราคาหน่อย ข้างปลาข้างปลา ตะมุง ลูกเขา ตะมุง มายกจุดเลยครับ ปลาตัวตัวนึง ไอ้ดอก็มาไอ้ดอไอ้ดอ ไอ้ดอไอ้ดอ ไอ้ดอ ไอ้ดอ ไอ้ดอตัวเลย ไอ้ดอ เออไอ้ดอมาเป็นฝูงนะครับไอ้ดอไอ้ดอเต๋า ไอ้ลูกเต๋าลูกเต๋า ลูกเต๋า ก็มาลูกเต๋าเต๋าเอาเลยหมดแล้ว
โอเค
ปิดเกม
ปิดเลยครับ
เรายังอ่ะ ยังจะต่ออีกครับ
โอ้เป็นไงบ้างครับ
ดีครับไต่ครับไต่ไต่เอ
ยิ้มยิ้มเลยครับยิ้มครับ โอ้ยพามาเที่ยวครับ
โอ้โห
ไอ้เจ้าจะสวยจะสวย
เอ้ย โอ้โห
โอเคโอเคโอเค
มาแล้วครับนี่ ออกออกหน่อย อ่าเดี๋ยว
มาแล้วครับกินรอบลำครับ
กินหมดกินหมดที่ครับกินหมด กินหมดที่ทางครับ
สร้างสร้างสร้าง
กินหมดถ่ายให้รอบได้แล้วยง
เฮ้ยตู้เฮ้ย
ฮะ
กินไปงานตัว
สองกี่เฮกกี่เฮกกี่
โอ้โดกินไปงานงานตัว
apa gigi sipek ni Hekor lagi, hekor lagi.
โอ้เดี๋ยวไปแอนลู โอ้ยตอนเด
Wekod dah.
Aduh.
Langsung
Hmm? นี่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 
Oh, teralik weh. Oh, baru turun dah. อะไรวะ
อะไรครับอะไรครับ
มากับใครครับ
<laughs>
เฮ้ยได้ไง dah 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 muka muka sao dah dah dah.
อืม
Sao
ตัดลี่
Sao เก้าตัวอะไรเนี่ยไม่บอกเลยว่ามากับใครวะ
มากับใคร มากับไตแอร์กาวันโบสครับ
เออให้ได้
อินซีอิน้ซี
โอ ยซี
ตัวที่สามสิบเอ็ด
ไปสามสิบสอง
สามสิบสอง
อ่ะสามสิบสอง
เลย ไปดิไปดิแต่ร้านนี้เราต้องมาเลย Makan korang turun.
อืม ของยงเหมือนเมื่อกี้
ไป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 
อือหือขาวเลยครับ ตัวขาวมาเลยครับ
Kali kau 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 wi wi tu ya tu. Kau kau tu yo masuk yo taje. Tak wi tepek yo kak le. Oh yo yo wingai.
ไปทันลิงเยอะเลย
Sao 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 này. Thôi thôi ừ.
อือหือ
โยโย่
Yo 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 ไอ้นี่อะไร
กูnak nak buat tak?
ไหนพามาเที่ยวฮ่าฮ่าฮ่าไปไหนไปไหนฮะ
โอ้
ไอ้เจ้าจะสวยจะสวย
อะไร ไม่ Mana hok eh? Ni.
ดูครับผลงานวันนี้ครับ ผลงานวันนี้ครับ
Nah, tadi mi mi ho ho wi sai tu lo duk mak
ผลงานวันนี้นะครับ
Ada nama je. Tak usah ni. Tak usah tu.
Oi.
โอ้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  Oh, gini saja.
อินทรีล้วนล้วน โอ้โห มีไหมยง
หมดแล้วหมดแล้ว
ชัดเจนไหมครับชัดเจนไหมครับ ชัดเจนไหมครับ
Kita bagi dia. Kena hanggo dah.
ยูฮู